สวัสดีครับ สวัสดียาม ทุ่มกว่าๆนะครับ ทุ่มเศษๆนะครับ ก็สวัสดีครับ มาพบกันที่มาพบ ขออนุญาตเสนอนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับ พังแป็ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ขอนำเสนอนะครับ วันนี้พี่แป๊บซี่นะครับ กินหญ้าเยอะมาจาก ลำน้ำมูลนะครับ กินหญ้าแบบธรรมชาตินะครับ คุณแม่ ก็พาเป๊ปซี่ไปกินไม้ไผ่ก็เป็นยาสมุนไพรบ้างนะครับ ไปออกกำลังกายแล้วก็อัธยาศัยของเป๊ปซี่นะครับ ก็ วันนี้เป๊ปซี่กินหญ้าทั้งวันเลยนะครับ เนื่องจาก ท้องว่างไม่เต็มมา 3-4 วันตั้งแต่บิดนะครับ ก็ วันนี้ก็เป๊ปซี่ได้กินติ่มท้องเลยนะครับ ติ่มท้องเลยเพราะหญ้าในมูลก็มี ไม้ไผ่นะครับ 3-4 ก่อก็มีหญ้าต้นประเทศด้วยนะครับ ก็มีหญ้า หลายๆอย่างนะครับ ที่เป๊ปซี่ได้กินนะครับ วันนี้ท้องป่องอีกแล้วนะครับ ดูนะคุณแม่ดูนะครับ ท้องป่องอีกแล้ว ที่เป็นช้างที่ตะกะมากนะครับ วันนี้เป๊ปซี่คงจะดีใจนะครับ ในใจก็คงจะดีใจที่ น้องอ้อมจะมาเป็นเพื่อนพี่เป๊ปซี่แล้วนะครับ น้องอ้อมก็ ตอนนี้ก็คงจะกำลังขึ้นรถนะครับ ก็ครับก็ขอขอบคุณนะครับควานกี้นะครับ ที่ช่วยดูแลน้องอ้อมนะครับ ช่วยดูแลช่วยทุกอย่างนะครับกี้นะครับ ช่วยทุกอย่างครับจากช่องพลายมัมนะครับ ช่วยให้ความอบอุ่นน้องอ้อมและช่วยเหลือทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระอาหารการกิน หญ้าสับปะรดนะครับ ก็ได้จากควานกี้นะครับ จากช่องพลายมัมนะครับ ก็ คุณตาก็ไม่เคยลืมเลยนะครับ ไม่เคยลืมไม่เคยลืม เหมือนลูกชายของตาคนหนึ่งนะครับควานกี้นะครับ ก็เป็นเพื่อนลูกชายด้วยก็เหมือนลูกชายนะครับ คุณตาซาบซึ้งมากนะครับ ที่ดูแลน้องอ้อม ตอนตากลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะฮะควานกี้นะครับ ขอให้ควานกี้ จงร่ำรวยเงินทองนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองควานกี้นะครับรวยๆ ยิ่งขึ้นไปนะครับ พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็กราบขอบคุณควานกี้ด้วยนะครับ ที่ ดูแลน้องอ้อมนะครับ จน น้องอ้อมได้กลับมาหาพังแป็ปซี่นะครับ ก็ขอขอบคุณควานกี้นะครับ คุณตาก็ไม่เคย ลืมควานกี้เลยคิดถึงตลอดอยู่ในใจตลอดนะครับ เพราะความทุกข์ความลำบากก็ใส่ควานกี้มา ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ อยู่ ก็เหมือนในลูกนะครับเจ็บป่วยไข้กลางคืนก็ควานกี้ก็ส่งไปหาหมอตลอด ก็รักเหมือนลูกนะครับ รักเหมือนลูกครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ หลายเดือนนะครับที่คุณตาไม่ได้ไปดูน้องอ้อมนะครับ ก็ได้ควานกี้ช่วยเหลือ
เขาไม่ตอบ
แม้กระทั่งอาหารไลฟ์สดอาหารของหวานนะครับ
พี่ฟ้าเขาไม่ตอบ
เดี๋ยวอาหารไลฟ์สดอาหารของหวานนะครับ ก็ได้จาก ควานกี้นะครับ แม้กระทั่งกับข้าวกับยา ก็ แม้กระทั่งป่วยทั้งไข้ ก็ได้จากควานกี้ช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ
มีข้าวค่ะ
ก็ได้ช่วยเหลือคุณตาทุกอย่างครับก็ขอขอบคุณควานกี้ด้วยนะครับ ที่ดูแลแทนตานะครับและดูแลลูกเขยด้วยนะครับ ซาบซึ้งน้ำใจควานกี้มากนะครับ ก็ขอขอบคุณควานกี้ด้วยนะครับ ขอให้รักกันนานๆนะครับรักน้อยๆก็ขอรักด้วยกันตลอดไปนะครับ จากคุณตานะครับควานกี้นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตกก็ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะฟ้าก็ยังแลบๆอยู่ตามที่คุณแม่คุณ FC เห็นนะครับฟ้าแลบๆอยู่นะครับ ก็กลัวนะครับก็ออกมา ทำคลิปนะครับ กับแป็ปซี่นะครับแป็ปซี่คงจะดีใจนะเนาะแป็ปซี่เนาะ ถ้าน้องอ้อมมาแล้วแป็ปซี่จะเสียสละให้น้องอ้อมอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย <laughs> น้องอ้อมมาก็ต้องไม่มีบ้านน้องอ้อมอีกแล้วนะครับ เดือดร้อนอีกแล้วน้องอ้อม <laughs> ต้องจะเดือดร้อนคุณแม่อีกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร ก็เรื่อยๆไปเนาะคุณแม่นะครับก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ น้องอ้อมก็นอน ตากหมอกไปก่อนนะครับแป๊บซี่มาก่อนก็มีบ้านอยู่ก่อนนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับก็จะ ขายผลไม้นะครับไลฟ์สดไปเรื่อยๆสะสมเก็บก็จะได้ทำให้น้องอ้อมด้วยนะครับ ด้วย แรงเชียร์แรงใจพลังใจ ศรัทธาเมตตาจากคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยช่องพังแป๊บซี่นะครับแป๊บซี่ได้มีวันนี้ก็คุณแม่นะครับ ของมีแต่คุณแม่ทั้งนั้นนะครับไลฟ์สดนะครับ ไม้ และเหล็กแต่ละท่อนก็เสาแต่ละต้นก็มาจากคุณแม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ขวานไม่มีอะไรจะไม่มีปัญญาจะทำได้อย่างนี้นะครับ ไม่ทำได้ขนาดนี้นะครับก็นับด้วยคุณแม่นะครับ เพราะว่า จะทำได้ยังไงนะครับคุณแม่ก็ดูครับ ก็ไม่มีรายได้เลย ช้างก็ตกงานคนก็ตกงาน ครอบครัวก็ 7-8 คนนะครับทั้งลูกทั้งหลาน ก็ไปทำอะไรไม่มีรายได้สักอย่างนะครับก็ จะทำให้ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับก็ได้จากคุณแม่นะครับที่พักร่มให้แป๊บซี่นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่ ช่วยพลังจิตพลังใจช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับจากช่องพังแป๊บซี่นะครับ แป๊บซี่ได้มีวันนี้ก็ด้วยคุณแม่นะครับ น้องอ้อมก็คงจะเดินทางนะครับ คงจะเดินทางวันนี้นะครับ ตอนคงจะขึ้นรถแล้วหรือยังก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ถามดูก็ อ๋อ แป็ปซี่ ตอนนี้แป็ปซี่กินหญ้ากับสับปะรดนะครับ เมื่อวานก็ท้องยุบๆ นะครับ เมื่อวาน เพราะว่ากินไม่อิ่มมาหลายวันนะครับ ก็เพิ่งได้ไปหากินอาหารป่าก็ท้องเต็มเลยนะครับ วันนี้ให้กินหญ้ากินสับปะรดด้วยครับ ก็ดูท้องป่องเลยครับ อ้วนยาวนะครับ ล่ำซ่ำเลยแป็ปซี่ ก็ได้หลอดไฟนะครับ จากคุณแม่นิสัยชนนะครับ หลอดไฟกันยุงนะครับ ก็กันยุงได้จริงๆ นะครับ ขนาดผมมายืนนี้ก็ยุงไม่กัดเลยครับคุณแม่ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจและได้มีหลอดไฟกันยุงนะครับ ก็ขอขอบคุณแม่นิสัยชนด้วยนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ท่านคิดสิ่งไหนขอให้ท่านจงเจริญเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ บุญรักษาด้วยนะครับ เทวดาคุ้มครองคุณแม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณคุณแม่นะครับ ก็เป็นบุญอันใหญ่หลวงนะครับ ที่ได้ขึ้นรถกลับบ้านนะครับ ความช่วยเหลือทุกอย่างก็ได้จากควาญกี้นะครับ เลี้ยงดูตอนไม่อยู่นะครับ ตอนตากลับบ้านก็เลี้ยงดูเลี้ยงอ้อมอย่างดีเลยนะครับ ได้กินอาหารหวานๆ นะครับ ก็เป็นบุญของช่องพังแป็ปซี่ด้วยนะครับ และเป็นบุญของคุณตาด้วยนะครับ ควาญกี้นะครับ ช่องมัมนะครับ ก็ตาขอบคุณในคลิปนี้นะครับ ขอให้ควาญกี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ กับลูกและก็ครอบครัว อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ควาญกี้นะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกหลานด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับ